หญิงสาวคนนี้ใช้มือกระแทกทรายเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แล้วจู่ๆเจ้าหนอนทรายตัวหนึ่งก็พุ่งขึ้นมาจากใต้ดิน เธอรีบคว้าคอของมันเอาไว้แน่น เพื่อล็อกตัวมันให้อยู่นิ่ง เธอรู้สึกดีใจสุดๆที่สามารถจับหนอนทรายได้สำเร็จ จากนั้น เธอก็ค่อยๆเดินอุ้มมันตรงไปยังบ่อน้ำอย่างระมัดระวัง เพราะหนอนทรายชนิดนี้มีพิษร้ายแรงมาก ถ้าโดนกัดแค่ทีเดียวอาจถึงตายได้ พอไปถึงที่บ่อน้ำหญิงสาวก็จัดการกดหัวเจ้าหนอนจุ่มลงไปในน้ำจนกระทั่งมันแน่นนิ่งไป จากนั้นเธอก็หยิบเข็มเก็บของเหลวออกมา แล้วค่อยๆนำเข้าไปที่ตัวของมัน เพื่อดูดเอาของเหลวสีฟ้าออกมาใส่ไว้ในโหลแก้วจนเต็ม เมื่อได้ของเหลวสีฟ้ามาแล้ว ก็นำไปให้หญิงสาวที่กำลังตั้งท้องดื่ม แต่พอดื่มเข้าไปได้ไม่นาน จู่ๆร่างกายของเธอก็เกิดอาการชักเกร็งขึ้นมาอย่างรุนแรง อย่างโชคดีที่เธอสามารถควบคุมร่างกายเอาไว้ได้ ทารกในครรภ์จึงปลอดภัย ความจริงแล้วของเหลวสีฟ้านั่นก็คือน้ำแห่งชีวิต ซึ่งถ้าใครได้ดื่มเข้าไป ก็จะได้รับพลังพิเศษในการหยั่งรู้นิมิตต่างๆ และไม่เพียงแค่นั้น น้ำแห่งชีวิตยังช่วยปลุกจิตสำนึกของทารกในครรภ์ให้ตื่นรู้ขึ้นมา จนทำให้ผู้เป็นแม่สามารถสื่อสารกับลูกน้อยที่อยู่ในท้องได้อีกด้วย